สวัสดีครับ วันนี้เอาตัว พ่อนกนะครับ ออกซ้อมอีกนะครับ ออกมาให้ชมลวดลายลีลานะครับ นกเข้าไวมากเลยครับ ผมไปกลับรถออกมานี่เข้าแล้วครับ หมาก็เห่านะครับ จะถ่ายไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เรียกครูเรียกครูนะครับตัวนี้ ย้อนแสงหน่อยนะครับ นกในซอยนี้ดุครับ เดินเข้าหาแล้วครับ เดินเข้าหาแล้วครับ นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผม ครูเก่งนะครับนกป่าตัวนี้ แต่ยังไม่โดดครับ ข้างหลังผมก็มีตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเราดูตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยย้ายครับ ลีลาครับ ยังไม่โดดครับ รอลุ้นนะครับ รอลุ้นครับ โดด ไม่โดดครับ ตีข้างพะเนียดครับ ตีแล้วนะครับตีพะเนียดแล้วครับเดี๋ยวเราให้พะเนียดเราตีมั่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับรอชมนะครับ โอ้โหตีข้างพะเนียดครับดุครับ คอยดูพะเนียดเราจะตีมั่งนะครับ นกเยอะมากเลยครับ โดดโดด โดดไหมครับโดดไหมครับลุ้นนะครับ ไม่โดดครับ คูเก่งนะครับนกตัวนี้ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ ผมพาไปชมนะครับ สักครู่ครับนี่นะครับ เฉลย ครูเก่งครับเรียกครูเรียกครูนะครับ เดี๋ยวรอชม นะครับ พ่อพันธุ์ผมนะครับ ตัวนี้เฉลยตัวนี้เรียกครูเรียกครูเลยนะครับ เสียงเล็กไปหากลางครับ ฝากคอยติดตามผลงานด้วยนะครับ ครับแล้วผมขออนุญาตปลดนกก่อนนะครับ ของพ่อนกยังไม่ทันได้ถ่ายเลยครับผมขยับรถเมื่อกี้นี้ ติดไปแล้วครับ พอดีจอดรถไว้มันขวาง ไม่ทันได้ถ่ายเลยนะครับขยับรถหนีออกมา ติดแล้วครับ เดี๋ยวผมสักครู่นะครับผมหาที่จอดก่อน นี่ครับมันเป็นทางนี้ครับมันจอด ผมขยับถอยหลังว่าจะไปจอดร่มนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ นี่นะครับ แต้ม2ถ่ายไม่ทันเลยครับมัวแต่ขยับรถนะครับหาที่จอดมันร้อนครับ สักครู่นะครับ นี่ครับลวดลาย เฉลยตัวที่2แต้ม2ของวันนี้นะครับ โดดไวมากเลยครับ ขยับรถ หลบนิดเดียวเองครับ หลบแดด ติดแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นที่เดิมนะครับเดี๋ยวขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง รอชมนะครับ ติดแล้วนะครับ แต้ม3ครับ นี่นะครับ แต้ม3นะครับ ผมว่าน่าจะถ่ายไม่ทันทีแล้วนะครับ มันย้อนแสงครับ พอดีเพิ่งแฝน นก ป่าก็มาเลยนะครับแต้ม3ของเจ้าหลิวนะครับ นี่ครับ ต่อสดๆเลยนะครับ นี่ครับแต้ม3เดี๋ยวรอชมนะครับ นี่ครับแต้ม3ครับ แต้ม3เดี๋ยวจะขึ้นอีกนะครับ ไวมากเลยครับ ถ่ายไม่ทันผมว่าน่าจะถ่ายไม่ทันอีกแล้วนะครับมันมองไม่เห็นครับมันย้อนแสงพอดี เดี๋ยวฝากคอยติดตามผลงานนะครับ เสียงโอเคนะแฟนนะ เสียงเครื่องวะ เรียบร้อยครับ แต้ม4
วันนี้ร้อนร้อน
เจ้าหลิวครับแต้ม4เสียงเครื่อง เก็บได้แล้วครับ นะครับแต้ม4นะครับ แต้ม4ของเจ้าหลิ่ววันนี้ครับ เสียงเครื่องครับตัวนี้เสียงดีครับเสียงกลางไปใหญ่ครับ